ครับผมดรสุเทพอารมณ์รักษ์นะครับนายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยหรือสธททครับในการเข้ามา บริหารงานในครั้งนี้นะครับ ในนามของสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยนะครับจะเป็นการพัฒนาความร่วมมือในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับในโดยสมาคมเราเนี่ยจะเป็นการส่งเสริมในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในธุรกิจธุรกิจท่องเที่ยวเรื่องกันในในหลาย ๆ มิตินะครับโดยผ่านระบบ โอ ที เอ หรือระบบออนไลน์นะครับในการจองออนไลน์ในครั้งนี้นะครับซึ่งมันจะมีในการเรื่องของ ส่งเสริมให้กับผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็น ผู้ซื้อและผู้ขายนะครับในระบบชื่อว่า Tourism B ทู บี นะครับผมแล้ว Tourism B ทู บี นี้นะครับจะเป็นการทำความความร่วมมือระหว่างสมาชิกกับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวซึ่งจะเอื้อประโยชน์ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายได้เป็นอย่างดีเลยครับในในที่นี้นะครับสมาชิกของเราเนี่ยจะเป็นทั้งผู้ซื้อ สามารถที่จะมาซื้อสินค้าหรือซื้อบริการท่องเที่ยวในระบบนี้หรือในเว็บไซต์นี้และในขณะเดียวกันสมาชิกของเราเป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ขายและได้มาเจอกันในในระบบเว็บไซต์นี้นะครับคือ Tourism B ทู บี นะครับแพลตฟอร์มนี้นะครับถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นตัวที่สมาคมได้พัฒนาและถือว่าเป็นตัวที่จะช่วยเหลือสมาชิกอยากให้สมาชิกนะครับเข้ามา ร่วมกันใช้แพลตฟอร์มนี้ให้เกิดประโยชน์กับสมาชิกเองอย่างเป็นดีที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อหรือผู้ขายครับสุดท้ายนี้นะก็อยากจะชวนทุกท่านนะครับเข้าร่วมกันมาเป็นสมาชิกของสมาคมสธทแล้วก็เพื่อใช้แพลตฟอร์ม Tourism B ทู บี นี้ซึ่งจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการทำธุรกิจอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยครับ